ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมไหมครับ KINGNONKD เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่น่าใช่ตัวผมนะ โอเค นี่ครับตัวผมเอง เอาละคนดูสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่ผมไหมครับ KINGNONKD แล้วอยู่ในเกม Master PIrate เหมือนเดิมครับโอ้ตอนนี้ก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วด้วยนะคุณผู้ชม เว้ย เร็วจังเลยเนาะแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วหนู ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น3ดาบของผมเองนะ Triple Yoru นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะ ไปเกียร์ยังไงดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใช้โยรุไปทำรายการในคลิปนี้นะ ตีบอสไหมลองตีบอสตัวนั้นไหมหรือว่าเอาไปโชว์ให้คนได้เห็นนะ โอเค ก็เลยลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วย อย่าลืมมาเล่นเกมผมด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยวก็เร็วๆนี้จะมีอัปเดตนะครับผม แต่ก็ผมไม่รู้ว่าวันไหนนะ แต่กำลังทำกันอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้นะขอสัก100ไลค์พอ โอเคปะไปลุยกันดีกว่าคนดู ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux ราคาถูกและกด gamepass และยังมีบริการขาย ID Anime Vanguards ราคาโคตรถูก โคตรโหด มีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อป มาก่อนอื่นเลยครับผม เดี๋ยวเรามาเสกเรือนก่อนเนาะ เหมือนมีคน add ไลน์ผมมาเว้ยคนดู เฮ้ย ใครวะเนี่ยไอ้น้อง อยู่ไหนเนี่ย โอ้อยู่ก่อนนู่นเลยนะครับ ไกลมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตขับเรือไปหาเขานะ ผมไม่รู้ว่าเขาคือใคร ขับเรือไปเลยครับ คนดู เฮ้ยอยู่เกาะไหนวะเนี่ย น่าจะไกลหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเกาะทะเลทรายนี่เอง โอ้ไกลนะคนดู น่าจะประมาณ เกาะสองเกาะนะ โอเค นี่ไง โอ้อยู่เอเดตปี้เฮ้ย หรือว่ากำลังล่าเกียร์3อยู่ ฮะ ล่าเกียร์3อยู่หรือเปล่าวะ ให้หนู ผมมีอยู่หรือเปล่าเกียร์3นี่ไม่มีแล้ว เกียร์3ผมหมดแล้วคนดู ถ้าเกิดใครอยากผมแจกเกียร์3คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะ โอเคเฮ้ยทำอะไรเนี่ยโอ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ย อันนี้น่าเป็นผู้เล่นธรรมดานะ คนดู เฮ้ย ดีครับ โอ้ย ดีครับ คนไทยปะ ใช่คนไทยหรือเปล่า หรือบ่ใช่อุ้ยแล้วหน้าตามันน่ากลัวจังเลยอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับโอ้ my god คนไทย โอเค มา วันนี้แอดมินใจดี แอดมินให้ไปเลย200 ruby เอาไปซะ ไอ้น้อง let's go โอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็บอกเลยว่า ไอ้หนูคนนี้โชคดีที่เจอผมนะ โอเค เฮ้ย คนนี้ไม่คนปะเนี่ย คนไทยปะเนี่ย เฮ้ย ดีครับ ขอบคุณครับโอเคขอบคุณมากที่เล่นเกมผม <laughs> จาก1,000,000ค่าหัวผมหายครับเอาซวยแล้วได้ใจดูหน่อย <laughs> ซวยเลย
พี่นนท์ครับสวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเต็มระบบจริงๆเลย โอเคสามดาบโยรุนะครับคนดูมาดู skill แรกเป็นแบบนี้ skill ที่2เป็นแบบนี้นะอุ้ย rework ใหม่นะผมบอกเลย คลิปนี้คุณจะได้เห็น rework โยรุ V3 ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า rework skill ของ3ดาบของแอดมินนะเฮ้ย skill เท่กว่าเดิมนะเนี่ยผมไม่ได้ดูเลย อุ้ยแบบโอ้ยบ้าระห่ำมากนะครับโกงมากนี่อุ้ย ปิวไปเลยนะโอ้ my god ผมเพิ่งรู้ว่ามันเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะตอนแรกโยรุผมไม่ได้เป็นแบบนี้ เว้ยโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้มารีวิวโยรุ rework แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะครับผม มา เดี๋ยวเราไปที่ดีๆกันโอ้โหคนเต็ม นะครับคนว้าไปแล้วมาอยู่แล้วไอ้น้อง ถือว่าโยรุนี่ผมจะลองไปฟาร์มดูแล้วกันว่ามันดีหรือเปล่านะครับ อ่ะเรามารีวิวเลยแล้วกันนะคนดู เรามารีวิวกันเลย ดูซิว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ โอเคก็ สำหรับโยรุนี้นะครับวิธีการได้เนี่ยผมบอกเลยมันเป็นกินประมาณแบบกิจกรรมมั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันในอนาคตนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู Discord ได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมโอเค skill Z ถ้าเป็นแบบนี้เลยกดค้างนะ นี่มันจะไม่มีชาร์จเหมือนอันเก่าเนาะอันเก่ามันจะชาร์จใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ได้ชาร์จนะคุณดู skill X ก็ประมาณนี้เลยฟุบ3ทาง เอฟเฟกก็ lag แน่นอนครับ <laughs> เยอะมากเอฟเฟกดาบนี้นะครับเป็นดาบแอดมิน โหดจัดๆเลยก็ว่าได้นะเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองผมไม่อยากไปล่าค่าหัวนะเอาตรงๆผม ถ้าเกิดล่าค่าหัวนี่ผมว่ามีร้องอ่ะเด็กๆน่าจะร้องแล้วอ่ะพี่โอนครับ โอ้โหสวยเลยครับ มีอะไรเนี่ยมีหน้าเกาะด้วย บ้านอยู่หน้าเกาะน่ารักมากนะครับผมก่อนเข้า เกาะนะครับหรือว่าจะใจลืมยายว่าน่าจะไม่น่าลืมมั้งหรือว่าลืมแหละ หรือว่าลืมวะ <laughs> โอเคช่างมันนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม ขอสักบอสหนึ่งแล้วกันเนาะ ผมจะไปสู้กับบอสตัวนี้เลย ชื่อว่า กวางเรนเดียร์นะครับผมไม่ใช่กวางเรนเดียร์หรอกมันคือกวางครับ กวางธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมวันนี้ผมจะดูเงาๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยครับดูเปอร์มันอยู่แล้วก็ไอ้กันก็คอมมันพังนะครับจอมันพังและคือมันก็ ทิ้งผมอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ผมโซโล่อยู่ตอนนี้นะจ๊ะไอ้น้องมาเรามาถึงแล้วนะครับผม ก่อนนี้บอกเลยว่าเราต้องปีนขึ้นไปสูงมากๆสูงจริงๆนะดูดิ ยังสูงเลยนะครับผมแล้วผมไม่ได้อัพผมอัพจะดาบนะครับอัพเต็มด้วยบอกเลยว่าโหดจริง อ้าวบอสตัวนี้ไม่เกิดซะแล้ว ต้องรอนะงั้นอะ บอสตัวนี้ไม่เกิดหรอกคุณผู้ชม เออเว้ยโอเคเดี๋ยวผมหาบอสแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไอหมอนี่ ขี่สเก็ตอย่างเจ๋งเลยว่ะผมบอกเลยนะคนดูผมโคตรชอบเลยผลกล่องขวัญเนี่ยเป็นผลที่ผมชอบมากนี่ตบบอส easy มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าบอสตัวไหนที่ทำให้ผมได้ ruby เยอะมากๆโอเคก่อนนู้น ไกลมากนะเนี่ย เดี๋ยวขับเรือไปเนาะคุยกับคนดูแบบเพลินๆเพราะคิดถึงคนดูโอ้แล้วใครมาจอดเรืออย่างนี้เนี่ยเก็บเรือเป็นที่เป็นทางหน่อย โอ้ เกินไปเลยโอเค เรียบร้อย มาคุณผู้ชม มาแล้วไอ้น้องปุ๊บ ขับเรือไปเลย นะ <laughs> ไป main quest ก่อนละกันไอ้หนูเฮ้ยใครอะไรมาเยอะจังเลยโอ้3คนจัดไปรับเลยน้อง บอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเจอพี่เนี่ยขอ ruby ได้นะพี่อ้นครับผมขอ ruby หน่อยครับบอกงี้เลยนะผมก็จะ drop ให้สัก100 200นะครับผมเอาไปสุ่มเล่นๆกันไปนะฮะ โอเคไหมคุณดู ว้าว main quest อยู่นู่นอ่ะไกลอยู่นะเป็นเกาะคุกนั่นเองเนาะผมก็ฟาร์มให้คนดูแค่คลิปเดียวเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะตบบอสโซโล่ได้ไหมด้วย3ดาบชิ้นนี้นะจ๊ะโอเคปะไปดูกันเลยฮะ เอาล่ะคนดูผมมาถึงละ ว้าว <laughs> ผมบอกเลยนะเป็นเกาะที่ การแบบสร้างบ้านใหญ่โตมโหฬารจริงนะฮะ ผมชอบมากเลย แล้วคนดูครับมันจะมีห้องแห่งความลับนะอยู่ข้างบนนี้เผื่อใครไม่รู้นี่เห็นไหม ผมจะวาร์ปเข้าไปผมก็ตายนะผมบอกเลย <laughs> โอเคลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าข้างบนมีอะไรนะจ๊ะ รับ quest รับ quest ก่อน เอาตัวนี้เลยแล้วกันไหม เกิดไหม โอเคห้องนู้นนะครับคนดู ไม่ใช่ห้องนี้ โอเค เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่ไงตายซะอ๋อมันเป็นหลอดเลือดของตัวข้างบนนู่นเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป ตัวข้างบนนู่นดีกว่าคนดูผมว่า เป็นตัวนี้ป่ะ ใช่ป่าวะ ผมก็จำบ่ได้น่าจะใช่นะครับ ไหนอะ ไม่น่าหรอกอ่ะเดี๋ยวลองไปดูข้างบนว่ามีบอสหรือเปล่า บอสเกิดไหมบอสโอ้โหบอสไม่เกิดว่ะ คนมาตบเหรอหรือยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองตบบอสกิกกี้ข้างล่างแล้วกัน อีกตัวหนึ่งนะครับมีบอสกิกกี้อยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ นี่ไง Warden ครับบอส Warden เดี๋ยวผมดูนะครับก็คือใครอยากให้ผมทำสอนปั๊ม gem นี้ก็ได้นะครับมันคือปั๊มตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่อยากปั๊ม ruby อะไรอย่างงี้นะ โอเค ไปตีไป อุ้ยดูดิ เรียบร้อย10 ruby นะคนดู แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวพวกผมจะปรับอะไรเกี่ยวกับ ผมจะบอกว่า spoil คร่าวๆกันก็น่าจะปรับ เกี่ยวกับ damage skill นะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะปรับให้มันดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บางคนบอกว่าพี่ครับทำไมตีธรรมดาแรงกว่า skill จริงๆ skill ต้องแรงกว่าใช่ไหมคนดูถึงจะมันอ่ะกด skill แล้วมันยังเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราปรับอยู่แล้วนะจ๊ะโอเค วันนี้นะครับผมก็กลัวคนดูคิดถึงผมนะครับไม่ก็ผมคิดถึงคนดูนะครับคนดูคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเอางี้ใครอยากดูคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมเกมผมเองเนี่ยอยากให้คอนเทนต์อะไรกลับมาไหมเช่นแบบให้เด็กเกรียนอะไรอย่างเงี้ยคนดูครับแบบผมไปซ่อนผลแล้วให้น้องๆเนี่ยไปหาผลแล้วก็แจก Robux อย่างงี้ไหมอยากให้ทำคลิปอย่างนี้คอมเมนต์กันด้วยผมทำได้นะคนดูแค่คนดูกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพามาดูเนาะ3ดาบ rework ในปัจจุบันนี้แล้วกันนะผมว่ามันเป็นยังไงเท่หรือเปล่าคนดูคอมเมนต์ด้วยแล้วกันแต่คนดูน่าจะอาจเห็นตอนที่เจอผมเท่านั้นนะ แต่อาจจะมีคนอื่นใช้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูโอเคสำหรับในวันนี้ see you again รักนะเจ้าอ้วนขออนุญาตไปนอนก่อนผมง่วงนะครับผมที่ผมทำคลิปนี้ขอโทษจริงๆวันนี้ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีนูเปอร์แล้วไม่ค่อย enjoy บอกคนดูเฮ้ยเหมือนเจอ enjoy หนึ่งคนนะ นี่โชว์เลยเอาหายเลย <laughs> ขอโทษไอ้หนู ขอโทษโอ้ย หนูน้อยเอ้ยซวยจริงๆเลยว่ะเอาไปซะ อ่ะขอโทษ ข้าขอโทษสวยนั่นแหละขอโทษ ป่ะ see you again นะครับผม เจอกันครับบ๊ายบายเดี๋ยวให้คนนี้ด้วย